ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรวบสองสามีภรรยาเจ้าของร้านทอง แม่ตั๊กป๋าเบียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคาบ้านพักย่านรามอินทราเลย ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ข้อมูลบิดเบือนสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หรือคดีความตามพรบคอมพิวเตอร์ หลังจากนี้ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่ได้รับผลการตรวจสอบทองของแม่ตั๊กพบว่าทองลูกปัดนะมีทองคำอยู่เพียง 71.38% ทอง
อืม ครับผม
โอ้โฮ
ลูกปัดนะฮะส่วนสร้อยคอทองคำเนี่ยมีทองคำเพียง 92.08% นั่นหมายความว่าทองดังกล่าวมีเปอร์เซ็นต์ทองไม่ถึง
อา
อืม
92.50% ไม่ตรงตามมาตรฐาน
ไม่ตรงตามมาตรฐานทอง
ครับ
นะฮะแต่มีชิ้นส่วนเครื่องประดับบางชิ้นครับมีทองถึง 99.83% ซึ่งเกินจาก
ครับ อา
92.50% ถือเป็นทองคำที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ครับ
นะฮะแต่ถือว่าไม่ตรงตามทองคำที่โฆษณาไป
อืม
ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถขยายผลไปสู่การออกหมายจับครั้งนี้ได้ก็คือเอาง่ายทองไม่ได้เปอร์เซ็นต์
ครับผม อืม
ทองตอนนั้นเราตรวจไปตรวจมาตอนแรกมันจะต้องมี 92.5 ถูกต้องไหม
92.5 ขึ้นไปครับผม
มันไม่ถึง 92.5 บางอันก็เกินจาก 92.5 ไปอันนั้นได้มาตรฐาน
อา
บางอันก็ไม่ถึง
บางอันก็ไม่ถึง
อา
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถขยายผลไปสู่การออกหมายจับทั้งสองสามีภรรยาได้ฮะ
ครับผมและเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ทำการยึดของกลางทั้งหมดนะครับพร้อมกับควบคุมตัวป๋าเบียร์แม่ตั๊กขึ้นรถเจ้าหน้าที่นะครับก่อนที่จะเดินทางไปที่ปคบนะครับเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ไม่ขอให้การใดๆครับโดยในช่วงที่ขณะควบคุมตัวนะครับทางฝั่งแม่ตั๊กเองเนี่ยก็ยังคงที่จะปฏิเสธที่จะตอบคำถามต่อสื่อมวลชนแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เครียดอะไรส่วนสามีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์นะครับได้บอกว่าเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ครับเดี๋ยวให้การกับเจ้าหน้าที่เสร็จก็จะมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังสามารถที่จะคืนทองได้เหมือนเดิมทางด้านคดีความคืบหน้านะครับจากการตรวจสอบหลักฐานที่ตรวจยึดได้จากบ้านของแม่ตั๊กนะครับก็มีทั้งตู้เซฟมีอาวุธปืน4กระบอกนะครับเบื้องต้นเนี่ยพบว่าอาวุธปืนเนี่ยอันนี้มีทะเบียนถูกต้องครับและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เก็บรวบรวมหลักฐานเอกสารอื่นๆได้พอสมควรแต่ว่ายังไม่สามารถจะเปิดเผยได้นะครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอาจ กระทบต่อคดีความครับแล้วก็มีการตรวจยึดทองได้บางส่วนนะครับส่วนหลักฐานด้านเอกสารเนี่ยที่จะเชื่อมโยงไปถึงการฟอกเงินหรือไม่นั้นเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับจะรายงานคดีไปยังปปง.เพื่อให้ดำเนินการสืบเส้นทางการเงินแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นมูลฐานความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนรวมถึงจะมีการขยายผลต่อไปถึงบุคคลร่วมรีวิวสินค้าและผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่ยืนยันนะครับจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวและก็คาดว่าจะฝากขังต่อศาลอาญาในวันพรุ่งนี้โดยการประกันตัวเนี่ยให้เป็นดุลยพินิจของศาลครับผม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็ แฉแบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแฉแบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์